ขอให้ร้านลูกช้าง มีลูกค้าไหลมาเทมาด้วยเถิด
งวดนี้ลูกขอเลขเด็ดๆ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ขอให้มีเงิน ขอให้รวย ขอให้เป็นเศรษฐ
ฉันนะสิฉันนะสิ
ี ขอให้มีรถทัวร์
ฉันนะสิฉันนะสิ
ขอให้เป็นเจ้าสัว
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากตัวหุ้มทอง
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครอยากเลี้ยงข้าวฉัน
ฉันนะสิฉันน่ะ
อ่าฮ่าเฮียพูดแล้วนะ
ขับบ้าไปรู้ไปไอเด็กตัวเท่าลูกหมา
ใครจะจ่ายเงินฉัน
ฉันนะสิฉันนะสิ เฮ้ยไม่ใช่เว้ย
เฮียตลกอ่ะ แล้วตกลงจะเลี้ยงข้าวฉันจริงๆใช่ปะ
เออ เลี้ยงก็เลี้ยง แต่รอบเดียวนะ
คราวหลังก็ต้องจ่ายตังค์แล้วนะ เข้าใจไหมครับ คุณลูกค้า
ไม่
ทำไม
อยากกินฟรี
เราจะกินอะไร
ผัดกะเพรา
กะเพราอะไร
หมูสับ
หมูสับแบบไหน
หมูสับแบบสับละเอียดเอาแบบกินเราแบบกลืนลงไปได้เลยไม่ต้องเคี้ยว
ไปทำเองหลังร้านไป
ไม่
ไปทำเอง
แล้วฉันจะกินฝีมือเฮียไงถ้าฉันแบบทำเองได้ฉันก็ทำที่บ้านแล้วดิ อีนุช ไปทำ
เชิญเลยครับ พี่หญิงครับ ดูทางดีๆนะครับ ในนี้มันมืดมากเลยครับ
จ้า พี่พอมองเห็นทางอยู่แหละ ขอบใจนะจ๊ะ บอกตัวเองก่อนเถอะจ้ะ จะนั่งยังต้องพยายามเลย อุ๊ย สวัสดีค่ะคุณพี่ ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะคะ ดูหนังให้สนุกนะคะคุณพี่
ดูหนังเถอะค่ะ เดี๋ยวจะโดนคนอื่นเอ็ดเอานะคะ เตือนแล้วนะคะ กลืนลงไปเถอะค่ะ เสียดาย
งั้นใช้ได้เลยจ้ะ
ฉันก็ทำได้ ผู้ดีเขากินเมนูฆาตกรกันแบบนี้ด้วยเหรอ?